Yes ถึงเวลาที่เราจะปลุกพลังหรือ ยักษ์ที่มันหลับไหลอยู่ในตัวเราออกมานะค่ะมันถึงเวลาแล้วค่ะเพราะว่านี่คือจะเข้าสู่ในปีใหม่ใช่ปีใหม่แล้ว ถือว่าเป็นปีปีใหม่ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือน เอ่อไม่มีความ ไม่มีความสุขหรือสดชื่นเหมือนปีใหม่ทุกๆปีเพราะว่า หมอภาเองก็เป็นคนต่างจังหวัดนะคะค่ะ ปกติเราก็จะไปสังสรรค์กับครอบครัวใช่ไหมไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อะไรค่ะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปพบเจอกับครอบครัวญาติพี่น้องของเรานะพ่อแม่ของเรานะคือมันเป็นวันที่สำคัญมากๆสำหรับ คนต่างจังหวัดนะค่ะฉะนั้น หมอภาก็เลยคิดว่ามันเป็นให้มันเอ่อพลิกวิกฤตตรงเนี้ยให้มันเป็นโอกาสที่เราจะ ปลุกพลังในจิตของเรา ในสภาพแวดล้อมที่มัน แบบนี้ล่ะ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนมันเอ่อ ไม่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 ปกติมากนักในสภาพปัจจุบันในเรื่องของโรคระบาด เอ่อใช่ไหมไวรัสโควิด สิบเก้า นะแต่ เราก็ถือว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตของเรา มันมีความสุขขึ้น ในสถานการณ์ตรงนี้ถ้าเราสามารถที่จะ ปลุกหรือทำอะไรสักอย่างที่มันสุดๆให้กับชีวิต ถือว่า ถ้าคุณเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณแล้วเพราะฉะนั้น มาฝึก พลังของคุณให้เข้มแข็ง ด้วยตัวตนของคุณเองดีกว่าค่ะ ค่ะหมอภาจะมาเอ่อเล่านิทานบทหนึ่งนะให้ฟังคือหมอภาได้ฟังนิทานตรงนี้บ่อยมากจากเมื่อก่อนที่พอได้ทำงานในเรื่องของขายตรงนะ บริษัทหนึ่งนะค่ะ มีเรื่องเล่าว่ามีชายคนหนึ่งนะได้ไป เดินไปได้เดินไป ตามเอ่อท้องนา ได้ไปเจอเห็นไข่ฟองหนึ่ง และเอามาไข่ตรงนั้นมาให้แม่ไก่ ฟักใช่ไหมอ่ะ แล้วพอนานวันเข้าแม่ไก่ก็ฟักออกเป็นตัว อ่ะ แต่ไข่ตรงนั้นมันเป็นไข่ของนกอินทรีจ้ะ นกอินทรีก็เลยมีความรู้สึกว่ามัน เคยเอ่อเคยชินกับการที่มันอยู่ใช่ มันก็คิดว่ามันเป็น ลูกไก่ตัวหนึ่ง มันก็ใช้ชีวิต ดำเนินชีวิตของมันเหมือนแม่ไก่ใช่ไปวันๆหนึ่งค่ะ จนเวลาผ่านไป จนมันโตขึ้นแล้วมันก็ แก่ตัวแล้ว อยู่ๆมันก็เห็นนะ นก อินทรีบินอยู่บนฟ้าแบบด้วยความสง่างาม มันก็เลยถามแม่ไก่ว่า นั่นคืออะไรเหรอแม่ไก่ แม่ไก่ก็ตอบว่า นั่นคือนกอินทรี มันเป็นนก เอ่อ อินทรีคือมันเป็นนกที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นเจ้าแห่งนก และมันมีพลังที่มากมาย เราอย่าไปสนใจมันเลยเราไม่สามารถที่จะบินอย่างมันได้หรอก เนี่ยคือ แม่ไก่ก็จะบอกกับ ลูกลูกไก่รวมทั้งนกอินทรีที่ถามด้วย นะ ตัวนกอินทรีได้ฟังแค่นั้น มันก็เลยไม่สนใจเหมือนกันมันก็เลยคิดว่ามันเป็นแค่ไก่ตัวหนึ่งมันก็เลย คุ้ยเขี่ย อาหารเป็นวัน จนมันตายเห็นไหม นี่แหละ คือทุกๆคนน่ะ จะมีพลังในของตัวเองไม่ว่าจะออกจะออกมาในรูปแบบไหน หรือที่เขาเรียกว่าในเรื่องของพรสวรรค์ทุกคนมีอยู่ในตัวของตัวเองอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้นำออกมาใช้ อย่างสูงสุดเรายังค้นหาตัวตนของเราไม่เจอ ฉะนั้น การกระตุ้นในรูปแบบการค้นหาตัวตนของเรา หมอภาก็ได้บอกไปแล้วในใช้ในเรื่องของลมปราณนี่แหละ มันไม่มีอะไรหรอก ใส่ลมปราณสุดๆคุณอาจจะหายใจเข้าออกลึกๆเข้าออกหรือคุณอาจจะกระแทกลมหายใจลงไปนะ เห็นไหมฮะ หรือคุณอาจจะกั้นไว้แล้วผ่อนมา แล้วแต่คุณจะทำในแบบไหนก็ได้ที่ให้คุณรู้สึกสบาย มันจะเกิดเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวของคุณ หรือช่วงจังหวะสงกรานต์นี้ คุณก็อาศัยอยู่ในห้องกับ ครอบครัว เอ่อ สามีภรรยาหรือว่าเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะ คือเอาเฉพาะกลุ่มที่เราอยู่ในห้องเท่านั้นนะ เราไม่ได้ไปสังสรรค์กับคนอื่นนะเอาเฉพาะจุดของเราจะมีสองสามคนหรืออะไรก็ตาม แล้วอาจจะเหมือนแบบทำยังไงให้สร้างสถานการณ์ให้มีความสุข แล้วอาจจะบอกกับลูกว่าวันนี้เราจะไปทานอาหารที่ไหน อะไร ทำให้มันรู้สึกแบบ ดึงพลังจากข้างในออกมา หรืออาจจะทำอะไรก็ได้ให้รู้สึกมันมีเสียงหัวเราะออกมา หรือเราอาจจะเปิดเพลงแล้วกับ มีการแบบ เต้นรำ เปิดเพลงแล้วก็คุณก็ปิดไฟด้วยนะ คุณอยากเต้นท่าไหนคุณก็ทำคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ ปล่อยให้จิตของคุณ ร่องรอยไปตามสภาพจิตของคุณ นะ โดยการใช้ลมหายใจสัมผัส แล้วคุณก็ทำอะไรก็ได้แล้วแต่จิตของคุณที่จะทำลงไป นี่มีเป็นการปลดปล่อย ที่มันใช้ จังหวะเสียงเพลง เป็นการช่วยกระตุ้นและ คุณอาจจะผสมผสานในเรื่องของลมปราณเข้าไปในจิตของคุณด้วย ก็จะเป็นสิ่งที่ยิ่งดี ค่ะ ลองทำเลยค่ะ อย่ามัวแต่ หันหน้าเข้าหากัน ขมวดคิ้วหากัน ไอ้ห่าเมื่อไหร่มันจะ จบสิ้นสักทีวะ หรือพูดอะไรที่มันเป็น ลบๆอ่ะ หยุดนะคะค่ะ ถ้าคุณคิดว่าบั้นปลายชีวิตของคุณ อนาคตของคุณ จุดมุ่งหมายของคุณ วิชั่นของคุณชัดเจนแล้ว คุณจงเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ อย่าไปซื่อสัตย์ ต่อ อดีตที่มันผ่านมา มันจบไปแล้ว ใส่ความเชื่อมั่นให้กับปัจจุบันของคุณดีกว่า ปลุกยักษ์ในใจของคุณออกมา มันพร้อมที่จะออกมา เพื่อคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ ค่ะ คุณจะเข้าใจถึงสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริงนะหมอภาอยากให้คุณรู้สึกแบบ ผ่อนคลายกับทุกสภาพจิต ถ้าวันแรกคุณทำได้ วันที่สองที่สาม วันอื่นๆคุณก็ผ่าน ไปได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ณ ปัจจุบันนี้เราเครียดไป มองหน้ากันไป เครียดไปก็เท่านั้น ลองหาความสุขให้กันสิ อาจจะนึกถึง เอ่อ วันอะไรดีๆที่เรารู้สึกมีความสุขร่วมกันก็ได้ นะคะ เนี่ยเปิดคลิปของมาพาให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังไปเลย ว่าจะมัวนั่งเศร้ามันทำไม เมื่อคุณผ่านไป วันแรกคุณรู้สึกความสุขได้ วันที่สองคุณก็ ใส่ความรู้สึกตรงนี้ได้ทุกในทุกๆวันของคุณ นะ ค่ะ อย่าหมอภาบอกว่าอย่าไป เอ่อรับข่าวสารอะไรที่มันมากเกินไป ให้มันรู้สึกพอดีรับรู้แต่พองาม แค่หัวใจ เรารับรู้ว่า มันกำลังเอ่อ อยู่ดำเนินการอะไรอยู่ แค่นั้นพอ หากิจกรรมอะไรให้กับครอบครัว หรืออาจจะเอ่อ ที่ในที่ห้องใช่ไหมอาจจะมีระเบียงอะไรเล็กๆเนี่ยลองหาแบบเออปลูกต้นไม้อะไรสัก สักหน่อยก็ได้นะเออปลูกต้นไม้เราก็จะเอาจิตของเราไปใส่กับต้นไม้ให้มันมีความรู้สึกสดชื่น อืม นะใส่ความรักให้กับมัน เหมือนเราแล้วเราใส่ความรักให้กับคนรอบข้าง และคุณจะรู้สึกว่าโอ้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นชีวิตของคุณก็แฮปปี้ล่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะหมอภาเองก็ ส่งกำลังใจให้กับทุกคนนะ และเราจะ ผ่านพ้นจุดนี้ไปด้วยกัน แบบมีความสุขและคุณจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ด้วยความที่ มั่นคง และเชื่อมั่นในตัวตนว่าคุณสามารถที่จะ เข้าสู่ เข้าถึงจุดสูงสุดในชีวิตของคุณที่คุณปรารถนาได้อย่างแน่นอนและคุณจะพบกับความสำเร็จได้อย่างแน่นอน yes และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักนะคะจากใจค่ะ